Gunnkung CH
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมในช่อง Gunnkung CH นะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทช่อง Non Stop Studio นะครับมีผู้ติดตามทั้งหมด 64 คนครับ ก็แนวการทำคลิปของเขานะครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นการแคสเกมนะครับ ก็มีเพลงด้วยนะครับ แล้วก็มีโดเรมอนก็มีนะครับ ตอนมือปืนสั่งล้มนะครับ มีหลวงปู่เข็มด้วยนะครับ หลวงปู่เข็มนี่ผมก็เพิ่งไปดูมานะครับ ไม่รู้เขาออกนานหรือยังหรือยังไงนะครับ ก็มี Minecraft Animation ด้วยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแนวแคสเกมนะครับ มีอีกเยอะเยอะแยะนะครับ ก็ช่องนี้สร้างวันที่ 23 กรกฎาคม 2017 นะครับ เขาเขียนฝากไว้ว่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็มีการดูทั้งหมด 2,687 ครั้งนะครับ ก็เป็นช่องที่ยอดซับกับยอดวิวขึ้นไวนะครับ ไวกว่าช่องผม ช่องผมนี่ สร้างวันที่ 11 พฤศจิกายน 2016 ตอนนี้มีผู้ติดตาม 58 59 คน ยอดวิวประมาณ 2,100 ประมาณนะครับ ก็ช่องนี้ก็สุดยอดนะครับ ก็ดีนะครับ ก็อย่าลืมไปดูช่องเขาแล้วก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์อะไรเป็นกำลังใจให้เขานะครับสำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับ